สวัสดีค่ะ Nice to meet you ค่ะ <laughs> คลิปนี้นะคะเรามาทำโลโก้กันต่อนะคะ วันนี้จะทำโลโก้แบบตัวอักษรค่ะ ซึ่งมันง่ายมากๆทำได้ด้วยมือถือเครื่องเดียวเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวอักษรอยู่ตรงเนี้ยเหมือนที่ช่องของไนท์ทำอยู่เป็นปกติเลยค่ะไนท์ใช้เป็นโลโก้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ จะอยู่ตรงหัวมุมฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เลยนะคะ ซึ่งทำง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ๋อก่อนที่จะไปดูนะคะ กด Subscribe หรือยังคะ Subscribe ช่อง Nice to meet you <laughs> Subscribe ช่อง Nice to meet you ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมือถือเยอะมากๆนะคะ ตัดต่อวิดีโออีก เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ โอเคค่ะ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไปทำโลโก้ตัวอักษรกันเลยค่ะ ลุย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าจอมือถือของไนเรียบร้อยแล้วค่ะ แอปพลิเคชันที่เราจะใช้กันวันนี้นะคะ ไปที่นี่เลยค่ะ แอปนี้ทุกคนต้องมีในเครื่องนะ ดีมากๆนะคะ ก็จะมี Line Camera นะคะแท้ๆนะคะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ ปาก ทีนี้ค่ะเรามาเลือกนะว่าเราจะทำอันไหนนะคะ ให้เรามาเลือก Paint ค่ะ ปุ๊บ เลือก Paint เสร็จแล้วนะคะ เลือกเป็นพื้นหลังสีขาวแล้วกันนะคะ โดยปกติตรงนี้มันเปลี่ยนได้ด้วยนะ จะเอาขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในแนะนำให้เลือกเป็น1ต่อ1เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จิ้มเข้าไปเลยปุ๊บ แล้วก็เลือกแต่งรูปค่ะ ทีนี้ค่ะ เราจะมาเลือกตัวอักษรนะคะแอป Line Camera นะคะเขาแอป Line Camera เขามีตัวอักษรให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ค่ะไนจะทำเป็นชื่อช่อง Channel ไนนะคะ ชื่อว่า Nice to meet you ค่ะ ไนก็มาเลือกตรงนี้นะคะ ตรงตัว T ค่ะ ตัว T นะ ปุ๊บ แล้วก็ พิมพ์เลือกข้อความค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะคะ NICE นะคะ ต่อไปค่ะ จิ้มคำว่าต่อไปปุ๊บนะคะ ทีนี้ค่ะ ฟอนต์เขาก็จะมีให้เลือกเยอะมากนะคะ ถ้าตรงนี้เราดูแล้วมันเฮ้ยยังไม่ถูกใจเลยอะแบบที่ชอบไม่เจอ เรามากด AA บวกค่ะ ไม่ใช่ฐานนะคะ 2A อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ดูแบบที่ชอบค่ะ มันก็จะมีเยอะขึ้นนะ ภาษาไทยเขาก็มีนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นดูเลย ของ Line Camera เขาดีตรงที่ฟอนต์เขามีให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าในการทำภาพหน้าปกเนี่ย ในชอบทำใน PicsArt เนาะ แต่อันนี้ก็ทำได้นะ เราก็ลองดูฟอนต์ในแบบที่ชอบนะคะ นี่นะ ทึบทึบทึบ เอาฟอนต์อันนี้ดีกว่าหายไปแล้วละนี่ค่ะนายจะเลือกอันนี้ลายบาวนะคะทำไมคะทำไมถึงเลือกตัวนี้เพราะว่าเวลาเราทำวิดีโอนะคะแล้วเราแทรกหัวมุมอะ บางทีค่ะเราต้องใช้ที่เป็นฟอนต์ตัวอักษรแบบตัวหนานิดนึงนะคะอันนี้เป็นเทคนิคนะ เพราะว่าถ้ามันบางค่ะมันจะค่อนข้างจางไปกับวิดีโอจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเวลาแทรกในวิดีโอแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะแต่ในชอบตัวหนาๆจะได้เห็นชื่อ Channel เราชัดเจนค่ะเหมือนช่อง3ช่อง Line Play Line TV ต่างๆนะคะรายการต่างๆเขาก็จะเอาเป็นตัวอักษรที่แบบดูออกว่าเป็นชื่อช่องว่าอะไรค่ะ ทีนี้ค่ะจิ้มเลยค่ะอันนี้ชื่อว่า Line Bow ค่ะปุ๊บ นะคะ นี่นะ จิ้มขยายด้วยตัวนี้เลยนะคะนี่ ทีนี้ค่ะเราก็มา เลือกสีนะคะ เลือกสีที่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เนาะสมมติว่า จะเพิ่มขอบเข้าไปเนาะ จิ้มคำว่าขอบค่ะ นี่ ทำไปทำมาสวยกว่าอันเดิมของนายอีกนะคะเนี่ย <laughs> ก็กดเพิ่มเส้นตรงนี้นะคะขนาดเส้นถ้าเราสุดก็จะหนา ก็บางค่ะเอาสักประมาณ50สวย แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวนะขอเปลี่ยนนิดนึงถ้าสมมติว่าจะแก้ไขนะคะเราก็จิ้มที่ตัวอักษร จิ้มคำว่าสีนะคะอย่าเพิ่มตัวอักษรนะคะเพราะว่าชื่อ channel ในชื่อว่า Nice to meet you เนาะ นายก็จิ้มตัวคำว่าข้อความค่ะปุ๊บ พิมพ์ไปใหม่ค่ะพิมพ์ไปว่า to meet you meet you ชื่อช่องของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็มาเลือกฟอนต์เนาะในเอาฟอนต์ตัวเดียวกันนะคะกด AA บวกค่ะ จิ้ม ลายเบ้าปั๊บ โอเค ในว่าสวยแล้วนะ เนาะเห็นเปล่า ทีนี้ค่ะถ้าเราก็ดูข้างล่างว่าเราอยากเพิ่มเติมอะไรไหมนะคะ อย่างหัวใจ2อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ในนี้ก็มีให้เลือกเยอะนะคะ เขาก็มีตัวการ์ตูนอะไรให้เลือกเยอะมากนะ เราก็เอาแค่นี้ละกันนะคะ ไปแล้วนะ Nice to meet you เรียบร้อยนะคะโลโก้ภาษาอังกฤษนะคะเป็นตัวอักษรที่นี้ค่ะก็มาบันทึกไว้ที่ด้านล่างสีเขียวนี้เลยฟุ๊บนะคะ เรียบร้อยกดโอเคค่ะปุ๊บ ทีนี้ค่ะเราออกมาที่หน้าจอมือถือนะคะ แล้วก็เลือกแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า PicsArt ค่ะ การที่จะทำให้เป็นโลโก้ได้นะคะ จะต้องเป็นไฟล์ PNG ก็แปลว่าข้างหลังมันจะเป็นตารางสีดำๆเป็นขีดๆค่ะ PicsArt เขาจะมีโฆษณานะคะ ทุกคนอย่าตกใจกดปิดได้เลยป้าบ นี่แน่ นะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็มากดบวกค่ะ ปุ๊บ แล้วก็เลือกรูปภาพตะกี้นะคะ ชิง กดปิดกดปิดฮึบ โอเคค่ะ มาแล้วนะ วิธีการก็คล้ายๆกับพี่ไนท์สอนทำโลโก้รูปภาพเลยค่ะ ให้เราจิ้มด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็เลือกคำว่า ตัดออกค่ะ อ๋อ ไม่ได้นะคะ เป็นตัวอักษรต้องจิ้มอันนี้เนาะ แล้วเราก็ลากเองเลย ก็ลากตามตัวอักษรของเราเลย นี่ทำให้ดูแบบเหมือนกำลัง ทำโลโก้ให้ตัวเองเลยนะเนี่ย
เราซูมได้นะคะ ใช้2นิ้วอะซูมเลย รู้สึกเกร็งจัง งานละเอียดนะคะ แต่ว่าความตั้งใจเต็มร้อย เทคนิคดีๆ มีให้ทุกคนตลอดเลยนะคะ ทำเหมือนแบบ ทำให้รู้ทุกอย่างเลยอะจริง ใครชอบความธรรมชาติของไนท์ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อันนี้ผิดนิดผิดหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาแก้เนาะ น่าจะได้ ฮึบนะ เอาตัวสุดท้ายแล้ว
แล้วก็กดเครื่องหมายข้างบนนี้ค่ะ จิ้ง นี้นะ เราก็จะมาลบนะคะ กดเครื่องหมายลบตรงนี้เนาะ เห็นไหมมันขาดขาดหายหายนะคะ เรามาจิ้มรูปยางลบค่ะ แล้วก็ลบตรงนี้ออกไป ส่วนตัวอักษรเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ จริงๆเรามาเก็บตรงนี้ก็ได้เนี่ยเร็วกว่า ละเลงเลยครับ ไม่ต้องห่วงฮะ ทุกอย่างแก้ไขได้
ทุกเรื่องในชีวิตแก้ไขได้เพียงมีสตินะคะทุกคน จริง ทุกอย่างมันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติเบาๆ
ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรากดเครื่องหมายที่เป็นรูปตา มันก็จะเห็นได้ชัดว่า โอ้โห บาลี <laughs> เราจิ้มตรงนี้หน่อย จิ้มรูตรงกลาง โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เวลากดผิดแล้วก็กดเครื่องหมายข้างบนนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาจิ้มที่เป็นรูปปากกาค่ะ อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ไม่ยากเกินความสามารถของลูกศิษย์ในแน่นอนค่ะ ปากกานี้นะคะ เขาจะช่วยเติมเต็มตรงส่วนที่ขาดนะคะ สมมุติว่าตรงนี้เนาะ มันเป็นช่องโหว่นะคะ เราลากให้มันเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เธอคือส่วนที่ขาดนะคะ คือชีวิตที่ขาด ใครทานเพลงนี้บ้างคะเนี่ย รู้สึกแก่จัง นี่นะคะ เราก็ค่อยๆปาดไปนะคะ ใช้เวลานิดนึงเนาะ แต่โลโก้เราทำครั้งเดียวใช่ปะล่ะ มันก็อยู่ตลอดไปอะค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะ
โอเค ปึ๊บ ตรงนี้ เฮ้ยเริ่มมาค่ะ เริ่มสวย ตรงนี้เนาะ สมมติว่า เฮ้ย มันเป็นช่องเนี้ย เราก็ปรับขนาดนะคะ <laughs> โอเค แล้วเราก็มาหยิบ จิ้มตรงปากกาค่ะ ก็เพิ่มขนาด โอเค แล้วก็จิ้มให้มันเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าสีแดงมันคือ สีแดงคือการวาดลงไปนะคะ ผิดก็เอาลูกศรกลับนะคะ โอเค ดูดีขึ้น ตรงนี้เริ่มได้แล้วค่ะ แล้วก็เก็บตรงส่วนที่มันตกขอบเนาะ
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ว่ามันจะไม่ละเอียดไม่เป๊ะอะไรอะเวลาแทรกอะค่ะ มันจะไม่ได้ดูออกขนาดนั้นเนาะ เรามาจิ้มรูปตาดู แล้วก็เก็บนิดๆหน่อยๆเนาะ กล่อมเกลา พอแล้วค่ะ พอเราโอเคแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกค่ะ ปุ๊บ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มันอาจจะยังดูไม่ออกนะคะ ทีนี้ค่ะ เรากดเครื่องหมายข้างบนนี้เลยเสร็จแล้วนะ ป้า กดปิดชุบ แล้วก็บันทึกค่ะ ติ้ง บันทึก โอเคเรียบร้อยค่ะ ออกมาที่หน้าจอนะคะ หน้าจอมือถือแล้วเราเข้ามาแอปตัดต่อวิดีโอเลยค่ะ ก็นะคะ ก่อนที่จะไปดูผลงานที่สำเร็จกันแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ อย่าลืมนะคะว่าการทำโลโก้ตัวอักษรเนี่ย แอปที่แนะนำนะคะ ก็คือแอปที่ชื่อว่า Line Camera นะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อเราเลือกฟอนต์ตัวอักษรที่หลากหลายจากแอปพลิเคชันนี้ได้แล้วนะคะ เราก็มาทำการแปลงนะคะ ให้มันเป็นโลโก้ของเราใน P ให้เป็น .png นะคะ รูปภาพนะคะ .png จะเป็นแบบเป็นโลโก้ที่ไม่มีพื้นหลังค่ะ ที่แอป PicsArt นะคะ ดังนั้นมันจะใช้ 2 แอปนะคะ โดย 2 แอปนี้เป็นแอปพลิเคชันฟรีในมือถือค่ะ ทีนี้ค่ะพอทำเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอาไปแทรกในวิดีโอของเราได้เลยค่ะ เป็นโลโก้ช่อง Channel อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ คลิปดีๆ เรื่องราวดีๆ แบบนี้ที่ทำได้ด้วยมือถือนะคะฝากกดติดตาม Subscribe นะคะ ช่อง Nice to meet you ได้เลยค่ะ ติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันต่อคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าแทรกวิดีโอ แทรกโลโก้ลงไปแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลย คลิปนี้นะคะเรามาทำโลโก้กันต่อนะคะ วันนี้จะทำโลโก้แบบตัวอักษรค่ะ ซึ่งมันง่ายมากๆทำได้ด้วยมือถือเครื่องเดียวเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวอักษรอยู่ตรงเนี้ยเหมือนที่ช่องของไนท์ทำอยู่เป็นปกติเลยค่ะไนท์ใช้เป็นโลโก้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ จะอยู่ตรงหัวมุมฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เลยนะคะ ซึ่งทำง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ก่อนจะไปนะคะจะมาบอกว่าวิธีการใส่โลโก้มีอยู่ในช่อง Channel Nice to Meet You แล้วนะคะ ไปกดดูกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวไนท์แทรกลิงก์ไว้ให้นะคะว่า เฮ้ยทำเสร็จแล้วใส่โลโก้ยังไงอย่าลืมไปดูกันเลยค่ะเจอกันต่อคลิปหน้านะ ไปจริงๆแหละ บาย